คือ คลิปที่มาของคลิปนี้ก็คือผมไม่ได้ตั้งใจจะเปิดเอาสุนัขเฝ้าบ้านแมว เอส เอส อาร์ บวกนะครับ ซึ่ง เราจะมาเปิด เอส เอส อาร์ เอ้ย เอส เอส อาร์ ธรรมดา เออ ซึ่งจะเอาร่างหนึ่งเฉยๆ แต่แต่แต่ มาดูกันว่า มันได้อะไรมาถึงทำให้ผมเสียตัวดำไปแบบ ไม่ได้ตั้งใจโคตรเหี้ยเลย <laughs> มาดูกันนะ เออ กดไป สุ่มไปแบบ ไม่มีโก้ มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยี่สิบใบแล้วนะ เอส อาร์ ยังออกมาอยู่นะ เอส เอส อาร์ บวกยังไม่ออกมา ไอ เอส เอส อาร์ ธรรมธรรมดายังไม่ออกมานะ ยังไม่ได้ร่างหนึ่งนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามสิบใบสามสิบใบแล้วสามสิบใบแล้ว อ่า ถ้ามีเสียงอะไรที่แบบ คือเสียงไมค์ตอนนี้คือแบบอาจจะไม่ดีนะ อืมทำใจไปก่อน ปึ๊บ สี่สิบใบครับ ออกมาเป็นสีทอง ซึ่งสีทอง แห่งไม่ต้องการโคตรเหี้ยเลยซูเปอร์ดาร์กชาย เอามาทำไมนะ เออ เอามาทำไมไม่รู้ซูเปอร์แอนดรอยดาร์กชาย อ่า ไปครับ สุ่มต่อไปครับ ไปดูว่าจะจบที่เท่าไหร่นะ อ้าว ยังไม่สุ่มว่ะ คือไม่ต้องสงสัยนะทำไมภาพแบบไม่ค่อยรู้เรื่องคือ มาพากย์ทีหลังนะ เพราะว่าเสียงในคลิปมันค่อนข้างมีปัญหา เออ ก็เลยนั่นแหละครับ มาพากย์เอาทีหลังนะ กดไปต่อ ตอนนี้หมดไปห้าสิบใบแล้วกับ ตัวดำ ใบที่หกสิบนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เนี่ย ดูนะครับ คือแบบ เหมือน เหมือน เหมือนแกล้งกันอะเหมือนอยากให้สุ่มต่ออะคือความจริงแล้วในแปดสิบใบอะมันจะได้ ลูกแก้วอยู่แล้ว เอ้ย ลูกแก้วหรือหินพัฒนาหนึ่งลูกกับตัวละครอีกหนึ่งตัว เอส เอส อาร์ บวกอะเอ เอส อาร์ ธรรมดาหนึ่งตัวอยู่แล้ว ในภายในแปดสิบใบอะเออ ซึ่งตัวละครร่างหนึ่งยังไม่ออกเลยเว้ย ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย ก็เกินไปบางทีอะ เออ เนี่ย คืออยากได้หมาเฝ้าบ้านร่างหนึ่งเว้ย ไม่ใช่อะไร คือ เอามา เพราะว่าชอบตัวละครมันอะเออแค่ชอบตัวละครนี้เฉยไม่ได้ชอบแบบ เอส เอส อาร์ เออ บวกขนาดนั้น ซึ่งสำหรับใครที่จะสุ่มหมาเฝ้าบ้าน เอส เอส อาร์ บวกถ้า ไม่มีตัว พี วี อี อยู่แล้วก็สุ่มมาได้ เออ ก็เอามา พี วี อี ได้ เอามาตีบอสได้ แต่ใครจะเอามา พี วี พี ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะตัวมันกาก กากแบบกากแค่ไหนอะ คือแบบโอ้ เอามาทำอะไรแทบจะไม่ได้ คือแบบบางทีแบบถึง damage มันเยอะก็จริง แต่บางทีเราอาจจะตีเขาไม่ตายภายในครั้งเดียวอ่ะ เออ ถึงจะเอามาละลายแบบโล่สีม่วงมันหายเร็ว แต่ผมว่าตัวเบต้าในอนาคตมันอาจจะมีประโยชน์ หรือทำ damage ได้มากกว่าหมาเฝ้าบ้านแมนอ่ะ เออ อาจจะแบบ damage ได้ดีกว่า เออ อะไรแบบนี้นะ สุ่มไปครับ ยาวไปนะยาวไปปึ๊บปึ๊บ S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  เอ้ย เอส อาร์ สองตัวนะ เพื่ออะไรเนี่ย พูดติดติดแต่ขัดมากเลย ไม่ได้เตรียมเหี้ยอะไรเลยนะ เออ สุ่มต่อไปครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องสงสัยว่าคลิปนี้สั้นมาก เพราะว่าเป็นคลิปที่ไม่ได้ตั้งใจจะสุ่มนะ เป็นอะไรที่แย่มากๆ แย่มากๆ ปึ๊บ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  อ๋อ เนี่ย คือหิน ฮีโร่เราไม่ค่อยมีนะ คือสาเหตุที่ผมไม่ค่อยอยากสุ่มเท่าไหร่ แต่ ไหนๆก็ได้ลูกแก้วมาแล้วก็เอาให้สุดเลย มันลุ้นกันว่าจะ คือมันลุ้นกันว่ามันจะเสียหายเยอะไหม คือถ้าไม่ได้แบบ มาปลุกตื่นก็คือแย่อะ คือแย่มากเลยอะ เพราะตัวดำที่เราเสียไปมันก็จะไม่คุ้มใช่ไหมล่ะ เออ ไปต่อครับ แบบ เอาจริงนะ หมาเฝ้าบ้านแมนต่อให้ได้มา พี วี อี พี วี อี ผมก็ไม่ค่อยจำเป็นอยู่ดี เพราะตัวตีบอสผมก็เต็มละ ตอนเนี้ย damage ผมก็เรียกได้ว่าไม่จำเป็นละ มันก็เต็ม เต็มตัน max หมดแล้วอะ เออ มันก็ตีเอาจนได้รางวัลอะไรหมดแล้วแหละ ถ้าไม่เอามาตีโบลอสเล่นๆนะ เอาจริงตีโบลอสมันก็ไม่ตายหรอก เพราะว่ามันจะมีโกงอมตะไว้อยู่ที่ห้าเปอร์ ห้าเปอร์เซ็นต์ป่ะวะ ไม่น่าห้าเปอร์เซ็นต์ จำไม่ได้เหมือนกัน มันจะมีแบบคลิปของยูทูบเบอร์ท่านอื่นนะ เขาตีแบบ เออ ตีโบลอส เออ เรียกได้ว่ามัน damage ทะลุไปแล้วอ่ะ แต่มันไม่ตาย คือเกมเขาตั้งไว้แบบนี้ว่า พอถึงเปอร์เซ็นต์นี้ให้มันไม่ตายนะ อ่า เราก็ได้มาฟอร์บานแมน เอส เอส อาร์ ธรรมดามา เก็บ ถ้าถามว่า แบบ ตัวมันแบบเออ พี วี อี ไม่ได้แล้วมันเอาไว้ทำอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเหมือนแก อาจจะเหมือนกาโร่แหละ เออ กาโร่มันก็ไม่ได้แบบ ดีอะไรขนาดนั้น เอามาเหมือนตกเมตาแบบไปเฉยเอามาแบบ พอเอาเข้ามา เออ ไม่ได้แบบเอามาเหมือนตัวใหม่อื่นที่แบบเก่งโอเวอร์ โอ พี โคตรแปดทีมได้อะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะ ผมว่า เสียหายไปเยอะนะ เท่าที่จำได้คือน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ใบนะที่ผมเสียไป กับ คลิปนี้ เรียกได้ว่าเสียหายเยอะนะ คือคลิปร้อย คือร้อยห้าสิบใบไม่ใช่ว่าจะหาง่ายนะ คือถ้าคิดดีๆนะ หนึ่งร้อยห้าสิบใบใช่ไหม เดือนหนึ่งหาได้สุดๆก็ประมาณแปดสิบใบ คือใช้เวลาทั้งสอง สองเดือนอะ เออ ค่อยหาได้อะ หนึ่งร้อยห้าสิบใบคิดดู สำหรับสายฟรีอะ สำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับหาเพชรหรือหาตัวดำเดี๋ยวผมจะ น่าจะลงคลิป คลิปถัดไปแหละ เออ ตอนนี้กำลังจะทำคิดว่าจะทำอยู่นะ คือจะทำเป็นแบบ เป็นซีรีส์ไปเลยอะ เออ เพราะว่าบางคนอาจจะมาเล่นวันพันแมนแบบอาจจะเล่นเฉยๆไม่ได้แบบรู้เรื่องทำไมแบบโอ้คนนั้นเวลเท่ากันนะทำไมพลังขึ้นเยอะจังเลยทำไมแบบ โอ้เขาหาของได้ดีจังเลยของเยอะจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนนะ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะจบไปเพียงเท่านี้นะได้หมาเฝ้าบ้านแมน เอ็กซ์ เอส อาร์ บวกนะ เออ เราเจอกันคลิปหน้าครับ